คราวนี้ก็ถือว่า เรื่องมาเร็วเนาะ
ครับ ครับครับ
ให้กำลังใจนะครับว่า
ยินดีจะหนักมาช่วยเนี่ยถ้ามีอันนี้เนี่ยต้องเอาอย่างมาใส่เนาะ
ครับ ครับครับ
ว่าเนี่ยขอ หมดถึงตำบลเนี่ยเนาะถึงอำเภอ
ทหาร
เพื่อ
เ
ของมทบ32เนาะแม่เนาะ
ทหาร อบต
จอท่านนายอำเภอยัง
แม่ดีใจ ดีใจท่านผบมา
ถ้าหนักๆก็ประมาณ สัก30-40 แผ่นขึ้นไปนะถือว่าหนัก นะครับ ของผมก็จะมีเนี่ยรองเสนาธิการ แล้วก็คนทำจิตอาสาไม่ใช่พันเอกลงทุนอยู่นี่โทษที ก็ถือว่า เท่าที่ดูก็เรียบร้อยเนาะ
ยินดีเนอะทหารอำเภอเนาะจิตอาสาก็ดีเนาะ อันเทศบาลก็ดีขออันมาช่วยนี่ก็ยินดีด้วยเนาะยินดีต้อนรับเลยเนาะขอมาช่วยยินดีเจ้ากระป๋อแต่หน้าตาหน่อยด้วยเนี่ยเจ้ามีต้องเฟเจ้าก็ต้องมีปัญญาจิญญาเนาะเจ้า